เราจะมาเล่น My Hero แล้ววันนี้เราจะเล่นทุกตัว ว้าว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 อะไรวะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยมึงอะไรขนาดนั้นวะไททันมา What the fuck เฮ้ยมึงว่าไปเปล่าโอ้โหไว้แบบนี้แม่งสิบเต็มสิบเลยเหี้ยอย่างเวอร์ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม คนอย่างผมน่ะก็เป็นฮีโร่ได้ใช่ไหม ไม่คนอย่างมึงอ่ะเป็นนี่แค่ไอ้กระจอกสว่างแค่นั้นแหละไอ้ไมฮิโตะ plus อุลตร้ายาสวัสดีครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น My Hero พอดีอนิเมะตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะจบแล้วนะครับทุกคนนะครับสู้ศึกสุดท้ายเสร็จแล้วแล้วผมรู้สึกประทับใจมากนะครับผมนะตอนนี้มังงะเนี่ยเหลือแค่สี่ตอนเท่านั้นทุกคนนะครับผมรู้สึกผมอยากรำลึกถึงความรู้สึกของการเป็นฮีโร่อีกสักครั้งนะฮะยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราจะเล่นทุกตัวที่มีนะครับผมใน My Hero เลยแล้วถามว่าคนที่จะมาโดน skill นั่นคือใครรู้กัน จะมีเดคุนะครับทุกคน Hero Slayer นี่น่าจะนักฆ่าฮีโร่ใช่ไหมอสเวเฟมคืออะไรอะเอ็นเวเดอร์หรอส่วนสปิริตไฟเนี่ยนี่เป็นโทโดโรกินะครับทุกคนเอ็กซ์โปบาคุโกไอสวาบาคุโกมาด้วยอย่างนั้นเหรอหยอกหยอกเมาส์เลดี้ด้วยนะไอตัวใหญ่นี่นะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตัวนี้มาวะและโกโจเนี่ยนะ What the fuck โกโจเหรอ ใครอยากเห็นผมเอาโกโจไปกิน เอ เค เม้นบวกหนึ่งกันนะครับคุณไอฮีโร่ชั้นต่ำสุดของห่วงโซ่อาหาร
หน้าอย่างแกนะเป็นฮีโร่ได้ด้วยเหรอ
มึงอยากรู้โดนก่อนมาลาดดี ดีทอยสแมช
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงตัวมึงตัวมึงเหมือนจะผิดเรื่องนะ
มึงอาจจะไม่รู้กูกลืนกินพระเอกแล้วกูก็สูบวิญญาณเป็นมันแล้วยังไงล่ะ
ตัวมึงผิดเรื่องไม่ได้ กูเจอละตัวที่ใช่รู้จักนี้เปล่า
คัดจัง
น้ำไฟลมเป็นหนึ่ง
เดี๋ยวนะกูว่าไม่ใช่แล้วยังคัดจังเปลี่ยนไปนะอัตลักษณ์เปลี่ยนนะ
ดิน
เฮ้ยเฮ้ยดินเฮียน้ำแข็งไม่
น้ำ
อุ้ยเฮ้ย
ไม่ไอ้นี่ไงคนรถไง
เฮ้ยแช่แข็งได้ โทโดโรกิโชโตะซือแมช นี่ไงกูก็เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่แล้วดีดนิ้วไปเท็กซัสมันเจอคน เวลาต่อยเหมือนมีออไม้มาช่วยต่อยรัวๆเชี่ยทุกการต่อยมันมีเอฟเฟกต์หมดเลยทุกคนแมปแม่งดีว่ะ ดูดิ
เออทำดีทำดี โอ้ย
หน่อย ไอตัวละครพ่อไม่รัก นี่เท็กซัส ยา
โห
ว
She was a fairy.
โอ้ยเหี้ยออกจากแบบเลย
เชี่ยเจอพลังสแมัชกูไปหน่อย เฮ้ยมึงไม่รู้หรอกว่าในเรื่องกับกูเก่งสุดในเรื่องกูเก่งกว่าออไหม
มึงไม่รู้เหรอว่าในการ์ตูนอ่ะเขาอวยกู
เต้า เอาแล้วนะเคเคได้เวลาตาย ulti all for one ไอ้ one for all พูดผิด
พอพอหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
นี่เหี้ยนี่ตาแสงไงตากูมีแสงกันแม่โคเต้
เฮ้ย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวบอกว่าการ์ตูน
โอ้โห โว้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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเฮ้ยต่อยรัวต่อยรัวต่อยรัว ว้า เอาเยี่ยมมากระหึ่มจนกูไม่ได้ยินเสียงกูด้วยซ้ำ
ไอสัตว์ตายให้ก็ได้ไอ้เหี้ย
Comic State of Mind อะไรวะเนี่ย What energy โอ้โห
โอ้
ว้าว
โห โอ้โห เวอร์มากไอ้เหี้ย
แบบคุณภาพเชียเวอร์จัด
ทำอะไรได้วะ
ไหนเคมึงมึงมึงโชว์ท่าโทโนโลกิมึงนี่กูอยากเห็นป่ะอ่ะมาเรียงท่ามาดิ
อันหนึ่ง
โอ้แบบเหมือนเหมือนควักหัวใจจับมาแช่แข็งอะ
อันนี้ เออระยะประชิด อันนี้ท่าสอง
แป๊บหนึ่งนะคือกูสงสัยละกูเห็นหลายเกมละที่มันทำโชโตะเนี่ยมีท่าเหมือนแบบมีอาวุธในการ์ตูนมันมีควักอาวุธออกมาด้วยเหรอวะ
นั่นน่ะสิ แต่คนอวยชัวโตเยอะมากเลยนะเว้ย
เออตัวมันหล่อตัวมันหล่ออ่ะเราท่าเมื่อกี้มึงทำเลย
อ้าว อ๋ออันนี้น่าจะเคาน์เตอร์ป่ะแล้วท่าสี่
อ่า ท่าสี่ก็เป็นเหมือนแบบไอ้ท่าที่เราชอบใช้บ่อยๆ
เฮ้ยไหนมึงมึงลองต่อยกูนะเดี๋ยวกูจะเคาน์เตอร์นะหนึ่งสองสาม
เออ
ยุดแค่
แล้วไง
อ๋อมัน warp ไปข้างหลังแล้วก็แช่เว้ย
อ๋อเฮ้ยตัวดูมันเล่นยากจังวะตอนแรกนึกว่าพอเข้าเกมจะเป็นตัวสแปมไกลๆ
ยาก ตัวกูเล่นยากเลยเป็นตัวระยะประชิดด้วยซ้ำ
เฮ้ย ulti ได้ดิไหนขอเห็นไฟของมึงดิ
เฮ้ยยัดแค่
เยโด เยโดมีเครื่องไฟโอ้ยเหี้ยโคตรเอาโคตรเอา
ไฟล่าง ไอ้เหี้ย
เชี่ยมันดูโคตรร้อนแรงเลยว่ะ
คิวสอง
โอ้ โอ
อุ้ย้อุ้ยไปไหนวะกูร้อนแรงมาก นี่พลังแห่งวัยรุ่น
โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยมีพายุไฟด้วย ว้าแล้วกูตายเลย
โอ้ โอ้ไปไหนอะ อยู่ไหนอะ
อยู่บนฟ้า
เหี้ยเวอร์สัตว์ เดี๋ยวแค่
เฮ้ยเยโดมีคันตีนว่ะ
ไอ้เหี้ยกลางอาณาเขต
ออกปลาไฟใส่รัวๆแล้วก็น้ำแข็งแทง เจโดมีอิมแพคแฟม
โอ้ยยันแม่โอ้ยหมดเถอะพระเอกโอ้โห
โอ้ยเฮ้ยมึงอะไรขนาดนั้นวะ
มันยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้เชี่ยแมปแม่งเวอร์
ไอ้ skill แม่งอลังแบบไอ้โคตรเวอร์
เชี่ยแม่งเวอร์จริงไหนไอเคมึงลองใช้ท่าแรกกูอยากเห็นวะเอาใกล้ๆดิ โอ้โห เฮ้ยท่านี้ท่านี้ ulti มัน ulti มันมือไฟ slow slow
นี่มึงเอา ulti มาเป็นท่าหนึ่งเหรอเนี่ย
เธอน้อยมึงคิดว่าเมียติคนเดียวเหรอกูก็มี มาคุณเอาไปคุณดูไว้นะครับ
แพ้แต่ยัง
เจอกูสแมนหน่อยไม่มีโอกาสได้ขยับหรอกมึงอะเฮียกูไม่มาเองจำไว้
ไอ้เหี้ยโคตรนานเลยสัตว์ จะหมดแล้ว
อ๋อนี่ถ้าบัตรลงมาฮะ เชี่ย
ไม่ไงต่อเล่นเลย
เฮ้ยเชี่ยไอ้คนที่สวนกู
ยังไม่หมดด้วย
เอื้อ เอื้อ
เออ พาไปเพสัตว์เหี้ยโอ้โห
โอ้ โอ้โอ้ไอ้เชี่ยเกม Roblox มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้โห ไอ้โคตรเท่อะ
โอ้โหโอ้โห
ไปยอนเลยเหี้ยกูเป็นสัตว์
อะไรขนาดนั้นไอ้เชี่ยเอ้ยกูไม่ตายไอ้เคโทษทีวะ นี่กูไม่
ยังไม่หมดอีกเหรอ
หมดแล้วเหี้ยโอ้โหตัวไม่เวอร์จัด
ไปไหนละ
ในเมื่อมึงเก่งอย่างนี้กูคงต้องใช้วิชาลับเรียกแฟนออกมาช่วยฮะเดี๋ยวนะคือกูจะเรียกบาคุโกมากูต้องเสียตังค์อย่างนั้นเลยแต่กูไม่กลัวกูจะซื้อบาคุโก
อะไร การเล่นเล่น เฮ้ย
เฮ้ยเสีย มันต้องระเบิดไปซะ
เล่นเล่น
นี่หูยพูดไปวะ กาวแคนนอน power shot explosive combo
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีทั้งหนึ่งตัว บัส เยโดจับเวียงจับเวียงไอ้ ulti มา
เฮ้ยไอ้เหี้ยยังไม่ขยับเลยใจเย็น
ulti ulti เยโด เชี่ยเกมไม่เก็บอะไรเนี่ยโคตรดีเลยว่ะเดี๋ยวมึงเล่นตัวอะไร
ไฟกูง่อยเหรอ
อ๋อน่าจะดาบีป่ะพี่โชโตไง
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย Tower Impact ดิโชว์ดิ
เออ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  เชี่ยช็อตตายมันมันมันดีเกินว่ะทุกคนจริง
ถ่ายรูปดิ พี่โชโตะกระโปรงที่หาย
เออโคตรโอดมึง skill มึงดูโคตรโง่อะไรเงี้ย
นี่เหี้ย อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยถ้าใช้โดนมันใช้ได้สองรอบว่ะ skill สองเพราะว่าช็อต
ไม่น่าเป็นพี่โชโตะเลยเฮีย
อ๋อถ้ากูฆ่าได้มี cooldown ทุก skill เจอติกู นี่เดี๋ยวกูยิงยัด
กูหลบกูหลบแล้วกูอ้อม
ไอ้ตัวมึงห่วยจังวะไอ้เค
กระโปงเลยทำเฮียอะไรไม่ได้เลย
ไอ้ยี่ตัวไอ้เคโคตรอ่อนทุกคนอ่อนจัดกูยังไม่โดน skill อะไรแม่งเลยเดี๋ยวเวลาอะไรเคตายเฮ้ยบาคุโก ปลดปล่อยพลังร้อยเปอร์เซ็นต์
เรื่องโดดไปแล้ววะ
เชี่ย ไอ้นี่ไอ้นี่แค่นี่ฉากแปลงร่างกูนั่นแหละมึงดูมึงดูหน้ากูดิเฮ้ ไอ้โปรซีฟได้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
โอ้โหเฮ้ย cutscene
เปลี่ยนตัวไอ้เหี้ย
cutscene ไอเชี่ยมีเพลงด้วย วันละถีบมันดาวด้วย
มันเท้าเยี่ยประเทศอะ
เชี่ยดู เฮ้ยมึงว่าไปเปล่าโอ้โห โอ้ กูให้แบบนี้แม่งสิบเต็มสิบเลยเหี้ยอย่างเวอร์ อันเต้
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จับมือใครอ่ะ
เฮ้ยไอ้เรียกคนมาช่วย เชี่ยสแปมพร้อมกันเชียโด
มันคือตัวอะไรอ่ะทำไมมันมีตัว
มันเป็นต่อยกับเดกูไงต่อยด้วยกันอะเหมือนเดอะบูวี่ป่ะเฮ้ยไอเคกูเหลือท่าหนึ่งว่ะ ไม่ เชี่ยแม่งลูกรักลูกรักจัดมีการเรียกคู่จิ้นตัวเองมาช่วยต่อยด้วยไหนมึงมึงเอามึงเอาติดมาดิ
อันติคือ ให้สมกับเป็นพี่โชโตะหน่อยเว้ย คุกเข่าอ่ะ เหี้ยแค่
โอ้ยเอาวะเอาวะ
นี่แปลงร่างกำลังอยู่นะ
มึงเป็นบ้าเป็นโกโจเหรอเฮียบินไอ้ไอ้เฮียไฟเอ็กแม่งรอบตัวโคตรฮาเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ไปไหนแล้ววะ
เราไปมึงใช้น้ำแข็งวะ
ในกลางอาณาเขต
เออ เอาละเอาละ
เจ๊เจ๊ติ
เอาละ อุ้ย อ้า เฮียกูตายเลย เฮ้ย
ทำที่อะไรน่ะเล่นแบบลูกผู้ชายเหรอ
อะไรวะมึงลงมาจูบกูเหรอวะเฮีย เฮียแม่งตัวมึงแม่งโคตรแบบเฮียตัวแม่งเออเออจัดโคตรแบบลูกเมียน้อยเดี๋ยวขอดูทุกคนว่าพี่โชโตะตอน cutscene เป็นยังไงนะ
อันติอันติอ่ะ
โอ้โหโอ้โหเฮียเป็นเพลงแบบเพลงกับตัวร้ายอ่ะเออ เฮ้ยกูชอบว่ะเฮียมันตามีแสงก็โคตรเฟี้ยว นี่ไงกูปล่อยพลังเต่า
โอ้โหมันแข่งกันด้วย
เออมันมันใช้ไม่ได้นะ
ไฟไฟอ่ะ
เสียงแม่งดังจนผมไม่ได้ยินเสียงไอเค งั้นกูขอเป็นโชโตะแล้วกันนะ
ฮีโร่สเลเยอร์ ฮีโร่สเลเยอร์ตัวอะไรวะ
ฮีโร่น่าจะเป็นนักฆ่าไหน
ตัวตัวประกอบเหรอ
ก็ไม่ประกอบนะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ไหน ulti โชโตะสิ เยโดจุดไฟข้างตาเฟี้ยวจังวะ
ไม่ไง เฮ้ยกูชอบตัวนี้
เฮ้ย อะไรที่เป็นดาบนี่คือมึงชอบหมดใช่ไหม
ตัวนี้ตัว
นี่ไงชอบตัวนี้โดนไฟกูดิ
ไอ้สัตว์
ปานิกโซ
อะไรอะไร
คุณคุณเกี่ยวแล้ว โอ้ โหเดี๋ยวขอกูขอเปลี่ยนตัว เดี๋ยวเวลาเล่นตัวที่ชายชาตรีน่าชอบเมาเรดี้ฮะเดี๋ยวนะแล้วทำไมไม่มี skill What the fuck ทำไมกูมี skill เดียววะแปลงร่าง
ไหนตัวไหน อะไรอ่ะ
เชี่ยแม่งกัดมาไททันไว้แค่อะไรวะ
ตัวใหญ่นะ
โอ้
อุ้ยเจ็บแม่
อ๋อต่อยช้าแต่แรงเออซื้อแมสเยี่ยม
อุ้ยเจ็บแม่ลุกลุกลุก โอ้ยเชี่ยเข้าไปไม่ได้โอ้ยไอ้
ไปไหนไงกูแล้วกูจับ โอ้โห
โอ้มึงจะแบบโดนฟันด้วย
แล้วกูกระทืบ เออ
เดี๋ยวกูต้องไปเอาเครื่อง เครื่องย้ายสี่มิติมาช่วยแล้วมั้ง
เออไม่เป็นใครได้ยินเสียงนกเสียงกาของมึงหรอกไอ้เหี้ยกูเตะซ้ำด้วยนี่
ไอ้เหี้ยเครื่องเคลื่อนย้ายสี่มิติมา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้แค่อะไรวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไททันมา What the fuck ไอ้เดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยวันพันแมนเหรอเฮ้ยมันเข้ามาเรื่อยๆเหรอ
ไอ้แค่ชิบหายแล้ว
ทำไงอ่ะ
โอ้ยไอ้เคหรือมันคืออติกูวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้เลยมันเข้ามาเรื่อยๆมันเข้ามาเรื่อยๆ
อ้า
มาแล้วไอ้เหี้ย
โด
โดนกระทืบ โอ้ยสัตว์
อ๋อไอ้เคมันคืออติกู
ไม่ต้อง
ulti เรียกไททันไอ้เหี้ยเชี่ยตัวละครที่แสดง ulti ของไททันได้ดีที่สุดอยู่ใน My Hero กูอย่างชอบ
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเคตัวร้ายมา อะไรวะเนี่ย
นี่ของใครอ่ะ
ไม่ใช่ของกูออกมันมาเองมันมาเองเคเราต้องร่วมมือสู้อะไรเพื่อน เฮ้อ ว้า
โอ้ย
ถ้าจะสู้อย่างนี้ไม่ได้ละบาคุโกไอ้เคหนีไปกูมาแล้ว จริงๆกูว่ามันน่าจะเป็นแมปที่ไม่สามารถสู้สองคนแล้วชนะนะ โอ้โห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 กูว่ากูตายกูว่ากูตายก่อนเอื้อ
มึงแอคเหรอ
หมาไอ้โนบุ
อ๋อสองใจรวมเป็นหนึ่ง
เออ เออ เออโอ้โหทำไมท่ามันขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ไอ้กูลืมไปนี่หว่าไอ้แก damage มันเท่าออไม้เลยเว้ย
เอาเกตมาดิ เอาเกตมาดิ โอ้ยใครอยากเป็นฮีโร่ก็เป็นเลยตัด
ไอ้เหี้ยท่าวายไลท์จะเก่งขนาดนี้โอ้ย อ๋อกูโดนทุบโอ้ยยังมึงก็โหดเกิน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮียนี่ก็เก่งเกินโอเคอันติมาแล้ว เออกูอยากจะบอกว่าระบบมันบอกว่าคุณไม่สามารถเพิ่มเกรดอันติได้จนกว่าไอ้เฮียตายเราต้องเก็บเกรดอันติด้วยตัวเองของเพื่อน อ้า แต่กูว่ากูตายก่อน เออ เออ
เลือดมันลดเลยเนี่ย
เออเพื่อนกูไม่รอดละ ฝากลูกเมียกูด้วย เออ
ไม่ไหวแล้วอ๋อ อ๋อ มึงทำเรื่องมันลดได้สองเปอร์เซ็นต์เอง
ไอ้เหี้ยโคตรงอมตัวแม่งโหดชิบหายกวนตีมา
เคาน์เตอร์
แกมันไม่ทางทำลายพวกเราฉันได้หรอก
สี่ก็เหรอ
ว้านี่ขนาดกวนตีเนี่ย นี่ไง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 
ไอ้เหี้ยไก่ไอ้สัตว์เกินเบอร์มาก
แล้วกูดิ่งไปเลย นี่ไงเจอกันทีกูด้วยไอ้โดโบ
มึงโดนกู
เออลูกทีมดวงดาว มันซื้อแม่ ย่า
โอ้คนเยอะอยู่
แล้วไม่พอ เอาบัตรมิตรภาพไป ใครไม่รู้แต่ยืมพลังหน่อยนะ พลังอุลตร้า
โดนปะไม่โดนที่ละสองเปอร์เซ็นต์
ไม่โดนโอเค โอเคกูหมดมุกละ
โอ้
อ๋อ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 มึงรีบแปลงร่างเร็วได้ไหมกูไม่ไหวแล้วนี่กูต้องเปลี่ยนชื่อคลิปเมื่อใจร้าวและเคเครวมหัวกันสู้โนบุ
เฮ้ยมึงถ่วงเวลาหน่อยกูขอแปลงร่างหน่อย ไปถ่วงเวลาดิ
อ่ะกูทวงอยู่เพื่อนไปครับ
เฮ้ยหลอดจะไม่เต็มแค่เหลือนิดนึง โอ้ย
อ่ะ เนี่ยไม่ยอมแปลงนะตายแล้วเนี่ย
มึงมานี่ดิ
เฮ้ย มึงมานี่เฮียอะไรมึงโดนต่อยทั้งที่มึงแปลงร่างอยู่
กูแปลงร่างอยู่เนี่ยกูยังโดนต่อยเลย มึงมานี่ดิไอ้
เอาละไอเคเอาแล้วไอเคเอาแล้วทุกคนไอเคเอาแล้ว
มันสักขนาดไหนเจ้า
เจโดเยโดเยโดเยโด
มันยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ
ไอเคสู้เขา
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
ซื้อแมท อ๋อกูโดนเต็มๆเลยเหี้ย
ตรงนี้มันแดกนะ
อ้าวมันตายแล้วไอเค เฮ้ยมันบอกว่าเราจะได้โอกาสได้ของไอเค
ไหนๆมันก็ตายแล้ว มึงก็ตายไปกับมันด้วยแล้วกัน
เพื่อเพื่อ ใจร้าว damage ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเคทำ damage มากครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาตัวสุดท้ายนักฆ่าฮีโร่ ท่าหนึ่ง ต่อเลยท่าสองตัวปลาดาวกระจายท่าสาม blackout นี่ไงโอ้โหแทงโอ้ยกินมีเลือดด้วยวะ นี่เอ้ยปลาแล้วติดตันวะ ฮึบ อ๋อใช่ดิก็ โอ้ ถ้าตีแล้วมึงติดตันดิเค
คือยังไงวะ
คือตัวเนี้ยคนที่โดนเลียจะติด stun ultimate โอ้โหอันนี้คือซุปเปอร์ไซย่าแล้วกูว่า ผมอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
กลางไม่เขตเหรอ
เชี่ย ท่าแรกเราต้องเคาน์เตอร์ว่ะท่าสอง ท่าสาม
อุ้ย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 
โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่องท่าสี่ เยโดปลดปล่อยหาคีราชันโอเคมึงต้องต่อยกูนะ สามสองหนึ่ง อ๋อแบบเป็นเคาน์เตอร์ใช่ใช่เป็นเคาน์เตอร์
นี่ท่าหนึ่งเหรอ
ไม่มี cutscene เลยฮะห้าตัวนี้
อันตีอ่ะไม่มี cutscene เหรอ
อืมไม่มีหมดละ
อันนี้ตัวดีปะ
เป็น anti-hero ดีกว่าคือมันมี concept ประมาณว่าถ้าใครไม่ใช่ฮีโร่ในอุดมคติของมันมันจะฆ่าทิ้งแล้วมันบ้าปะเหมือนอารมณ์เหมือนแบบมันหาว่าสมมติมึงเป็นฮีโร่ที่มึงแบบอยากได้อยากเป็นฮีโร่เพราะอยากได้เงินเดือนเยอะๆมันก็จะมาฆ่ามึงเพราะบอกว่ามึงเป็นฮีโร่จอปลอม แต่เอาจริงนะนี่ถือเป็น map ที่ทำได้ดีมากๆนะทุกคนดีแบบใส่ใจรายละเอียดแบบมากๆนะทุกอย่าง effect cutscene คือมันแม่งดีอะแบบรายละเอียดตัวละครมันมันดีจริงๆอะ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่บางตัวก็ลูกเมียน้อยอยู่นะ
อืมอืมไอพี่โชโตะโอ้โหใครเป็น main ร้องไห้กูบอกเลยร้องไห้ครับคือแบบไม่มีอะไรเลยทุกคนแบบไม่มีอะไรเลยจริงๆนะโอเคยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมอยากเห็นอะไรแบบต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้เลย